วิทยาศาสตร์ 3 2 1
Oke, jadi dekat
Nama apa ini?
Nama apa ini?
3 2 1
นะครับฟังความรู้สึกจากน้องๆที่มาค่ายในรุ่นที่ 6 ของอาซิสกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องอันวานะครับ อันวารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้ครับ
สนุก
สนุกนะครับ ในส่วนของแวร์นะครับแวร์ความรู้สึกเหมือนกันจะถามว่ามาค่ายในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกประทับใจ ในกิจกรรมที่เขา ให้เราเล่นนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เข้ามาแบบ เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็น ได้ข้อคิด มีแลบอะไรต่างๆ
ให้เรียนรู้
ให้เรา ใช่ครับให้เรียนรู้ อยากให้มาที่นี่ครับ มันสนุกสนานมากครับ
โอเคนะครับ ส่วนน้องอีกคนหนึ่ง
อยากเชิญชวนมาเล่นที่นี่ สนุกแน่นอน
<laughs> โอเคนะครับ นี่คือความรู้สึกของน้องๆในครั้งนี้ทั้งสองคนเลยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ